น่าทานมากเลย นี่ นี่ ดู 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 โอ้โห มือหยำเลยเหรอ
ฮัลโหล สวัสดีครับ
เมนูอะไรครับ
ปลา
หืม ปลา
ได้ครับ
อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยนะ อร่อยก็อร่อย เวลาทำอะไร
หมู
ไหน ดูมีอะไรดิ
อร่อยไหม
หมูเหรอ
ใช่ครับ
หมูไหน หมูหน้าบ้านนี่เหรอ
ใช่ครับ
ยำหมู ใส่ลงไป โอ้โห กัดถุงน้ำจิ้มเลย อื้อหือ อ่ะ ใส่ลงไป ลงไป
ใช่ไหม
อร่อย อร่อย
อร่อย
ปลาทอด ไม่น่าไปไหนละ โอ้โห สีสันน่าทานมากเลย นี่ นี่ ดู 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 อื้อหือ มามะนาวลงไป โอ้ย มะนาว มะนาว คน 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 ลุก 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 กับข้าวหรือกับแกล้ม โอ้โห มือหยำเลยเหรอ ไม่เลย มือหยำเลย อ่ะ
อร่อยไหม
เออ อร่อยก็อร่อย
ไอ้ค่ะ